ประวัติ ยอดฟอลคอน ทายาทท้าวทองกีบม้ามหาดเล็กรัชสมัยขุนหลวงท้ายสระ เปิดประวัติ ยอดฟอลคอน ทายาทของท้าวทองกีบม้าและพระยาวิชเยน กับเส้นทางสู่มหาดเล็กรัชสมัยขุนหลวงท้ายสระ ตัวละครจากพรหมลิขิต ละครย้อนยุคภาคต่อที่หลายคนรอคอย พรหมลิขิตได้นำพาทุกท่านเดินทางย้อนอดีตกลับสู่ประวัติศาสตร์สมัยกรุงศรีอยุธยาอีกครั้ง ด้วยเรื่องราวน่าอัศจรรย์ที่ชวนติดตาม และการปรากฏของตัวละครอิงประวัติศาสตร์ชาติไทย ชวนแฟนละครทำความรู้จักกับตัวละครใหม่แกะกล่อง หลวงชิดภูบาล หรือยอดฟอลคอน จากละครเรื่องพรหมลิขิตที่รับบทโดยโอมคณินสแตนลีย์หลังเรื่องราวในบุพเพสันนิวาสจบลง กาลเวลาและเรื่องราวของตัวละครดำเนินต่อไปเข้าสู่รัชสมัยของขุนหลวงท้ายสระ อีกหนึ่งตัวละครที่มีบทบาทสำคัญกับละครในภาคนี้ไม่น้อยก็คือคนสนิทของขุนหลวงท้ายสระ ผู้เป็นบุตรชายของท้าวทองกีบม้ากับคอนสแตนติน ฟอลคอน เส้นทางชีวิตของหลวงชิดภูบาลมหาดเล็กรัชสมัยขุนหลวงท้ายสระ หลวงชิดภูบาลหรือจอร์จฟอลคอนผู้เดียวกับตัวละครในเรื่องพรหมลิขิตที่ใช้ชื่อว่ายอร์จฟอลคอน เป็นบุตรชายคนโตของท้าวทองกีบม้าและพระยาวิชเยน หรือที่แฟนๆละครรู้จักกันในนามคอนสแตนติน ฟอลคอนหลวงชิดภูบาลมีพี่น้องร่วมบิดามารดาอีกหนึ่งคน นามว่าคอนสแตนตินฟอลคอนบ้างก็ว่าชื่อควร ฟอลคอน เรื่องราวชีวิตของหลวงชิดภูบาลมักจะถูกกล่าวถึงในช่วงเวลาที่ตกระกำลำบากกับมารดาตองกีมา ท้าวทองกีบม้า ตั้งแต่ยังเป็นวัยเยาว์ภายหลังจากการเสียชีวิตของเจ้าพระยาวิชาเยน ผู้เป็นบิดา ในช่วงปี ศสองพันสองร้อยหกสิบสอง ถึง สองพันสองร้อยหกสิบเจ็ด จากบันทึกของชาวฝรั่งเศสได้มีการให้ข้อมูลไว้ว่า หลังสิ้นสุดการปกครองของพระเจ้าเสือ ชีวิตของตองกีมากลับมาดีขึ้นตามกาลเวลา สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวท้ายสระ ขุนหลวงท้ายสระ ทรงโปรดเกล้าให้มาดามฟอลคอนเข้ามารับราชการฝ่ายใน โดยไว้วางพระราชหฤทัยให้นางดูแลเครื่องเงินเครื่องทองของหลวง และเป็นหัวหน้าเก็บพระภูษาฉลองพระองค์ ท้าวทองกีบม้าปฏิบัติหน้าที่ด้วยความสุจริตเสมอมา คืนเงินสู่ท้องพระคลังปีละครั้งมากๆทุกปี จนเป็นที่โปรดปรานในองค์พระมหากษัตริย์ ความโปรดปรานวางใจในเธอของพระมหากษัตริย์ได้เผื่อแผ่ไปถึงจอร์จ บุตรชายของเธอเช่นกัน พระเจ้าอยู่หัวท้ายสระทรงโปรดไว้ใกล้ชิดพระองค์ทรงรับสั่งให้นายจอร์จเรียนภาษาไทย โดยผู้เป็นอาจารย์ก็คือขุนหลวงท้าสะท่านนี้ เมื่อเติบใหญ่ก็โปรดให้เข้ามารับราชการในแผ่นดินสยาม ตำแหน่งทูต ภายหลังได้ถูกส่งไปยังเมืองท่าของฝรั่งเศส คือเมืองปอนดิเชอรี่เมืองชายฝั่งโคโรแมนเดล ประเทศอินเดีย จากนั้นได้แต่งงานกับหญิงเชื้อสายโปรตุเกส และมีทายาทเป็นหญิงหลายคน และหนึ่งในนั้นเป็นชายผู้มีนามว่าจอห์นฟอลคอน เมื่อคราวเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่สอง จอห์นฟอลคอน บุตรชายของจอร์จฟอลคอน ได้ถูกจับตัวกวาดต้อนเป็นเชลยไปยังพม่า แต่สามารถหลบหนีกลับมาสยาม จากนั้นจอห์นได้เข้ามาตั้งบ้านเรือนอยู่แถวย่านวัดซางตาครูสในย่านกุดีจีน ประเทศสยาม ทั้งนี้ คาดว่ายังคงมีทายาทของคอนสแตนติน ฟอลคอน และท้าวทองกีบม้าสืบเชื้อสายมาจนถึงปัจจุบัน